หากคุณเป็นคนเหล่านี้ สูบบุหรี่มากกว่า 20 มวนต่อวัน เป็นเวลา 10 ปีหรือเทียบเท่า อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นมลพิษ ไอเรื้อรังโดยไม่ทราบสาเหตุ อาจมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งปอด มะเร็งปอดเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตผู้ป่วยเป็นอันดับต้นๆในกลุ่มโรคมะเร็ง อาการของผู้ป่วยโรคมะเร็งปอด เหนื่อยง่าย น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ ไอเป็นเลือด หากไม่ได้รับการตรวจและรีบรักษาอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนและทำให้แพร่กระจายในที่สุด ปัจจุบันสามารถตรวจหามะเร็งปอดได้ด้วยเครื่องเอกซเรย์คอมพิวเตอร์แบบปริมาณรังสีต่ำ ข้อดี สามารถตรวจคัดกรองมะเร็งปอดในระยะเริ่มต้นได้ มีความไวและละเอียดมากกว่า ใช้ปริมาณรังสีน้อยกว่า ปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจคัดกรองโรคมะเร็งปอดด้วยเครื่อง CT แบบใช้รังสีต่ำ